ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ AHF Thailand
สวัสดีครับ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ เป็นวันถุงยางอนามัยสากล หรือวัน International Condom Day ซึ่งเป็นวันที่มูลนิธิ AIDS เฮลท์แคร์ของเราเนี่ยได้ริเริ่มขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ และในวันนี้เราจึงได้จัดกิจกรรมพิเศษในวันนี้ขึ้น เพื่อสร้างความตระหนักให้กับทุกคนได้เห็นถึงความสำคัญของถุงยางอนามัย ว่าเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ดีที่สุดเข้าถึงได้ง่ายที่สุด ราคาประหยัดที่สุด และก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการป้องกัน HIV และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ และก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือการพกถุงยางอนามัยเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่น่าอายนะครับ ใครก็พกได้ ผู้ชายก็พกได้ ผู้หญิงก็พกได้ เด็กๆก็พกได้นะครับ เพราะว่าการที่เราพกถุงยางอนามัยเนี่ยคือการที่เรากล้ายืนยันในความมั่นใจว่าเราจะปกป้องตัวเอง และก็คนที่เรารักด้วยนะครับ ดังนั้นในวันนี้เราจึงจัดงานนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เพื่อให้เข้ากับธีมในวันนี้เนี่ยเราได้เชื้อเชิญศิลปินหลายท่านมาร่วมกันออกแบบกล่องถุงยางอนามัยกับเรา เพื่อที่จะสื่อสารกับสังคมให้ได้รับรู้ว่าถุงยางอนามัยไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่น่าเบื่อ ถุงยางอนามัยสามารถเป็นสิ่งที่เซ็กซี่ได้ สามารถเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ และเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะถือได้ด้วยความภาคภูมิใจครับ ขอบคุณมากครับ
มันไม่เหมือนกับถุงยางคือแพ็กเกจมันอะให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยใครทั่วไปก็สามารถใช้ได้ มันเหมือนกับเปลี่ยนจากมุมมองเดิมๆของถุงยางอนามัยที่เราเห็น
ถ้าสมมติว่าไปเห็นในร้านสะดวกซื้อ น่าจะมีความกล้าที่จะหยิบน่าจะใช้มากขึ้น
สังคมไทยนะครับเขามองกับการที่แบบถือถุงยางอะไรอย่างเงี้ยกล่องมันก็แบบแปลกๆมันก็จะแบบซ่อนแบบซ่อนๆแต่ในนี้มันก็คือเหมือนกล่องก็ดูแทบจะไม่รู้ว่ามันเป็นถุงยางอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสมมติว่าแพ็กเกจอะมันดูเหมือนแบบเหมือนกล่องหมากฝรั่งหรือว่ากล่องอะไรทั่วไปมันทำให้รู้สึกว่าอย่างเราเป็นผู้หญิงเนาะเออมันจะทำให้รู้สึกว่าเราไม่เขินที่จะพกมันนะพี่
พอเป็นลายน่ารักเราก็รู้สึกอยากจะพกสำหรับถ้าเราจะใช้นะ